ไปสายต่อไปค่ะคุณสมเชานะคะจากนนทบุรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสมชายเกตปทุมครับ
ค่ะ
ครับ
ร้องทุกข์เรื่องถนนเป็นฝุ่นเหรอครับ
ครับ คุณถนอมเหรอครับ
ถนนใช่ครับ
ผมเป็นเพื่อนสุวรรณผมอยู่พรรคประชาธิปัตย์ฮะ <laughs> ขอประทานโทษ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อไม่เป็นไรเอาเรื่องเรา
ผมตามคุณถนอมตลอดเอาเรื่องของเราก่อน
ค่ะ
เอาเรื่องเราครับมาเรื่องพรรคการเมืองไม่เกี่ยวข้องกันครับ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
อืม
ครับผม
ปัญหาเรื่องฝุ่น
ครับ
ที่บ้านผมเนี่ยมันเป็นถนนใต้ทางด่วนนะครับคุณถนอม
ครับ
ซึ่งไม่มีคนรับผิดชอบเป็นงี้มาทุกปีครับ
ท่าน ท่าน ถนนใต้ทางด่วน
ใต้ทางด่วนครับที่จากงามวงวานมาถึงวัดบัวขวัญนะครับ
งามวงวาน
งามวงวานถึงวัดบัวขวัญครับผม
วัดบัวขวัญ แล้วมันเป็นเขาทำให้รถวิ่งใช่ไหม
เขาทำเป็นรถวิ่งโดย ทำคอนกรีตแล้วก็เอาอะไร เอายางไปโปะๆนิดหน่อยเป็นนี้ทุกปีเป็นปีละประมาณ 7-8 เดือนนะครับ พวกผมหมู่บ้านไม่ใช่เพศ3ส่วน3ทนอย่างนี้ว่าเป็น10
อืม
ปีได้มั้ง
อืมค่ะ
แล้วเป็นฝุ่นทำไมมันถึงเป็นฝุ่นได้มันไม่ลาดยางเหรอ
ไม่มี เป็นฝุ่น เป็นลาดยางกันยางหลางร่อนทุกปีครับยางหลางนิดเดียวเขาไม่เทคอนกรีตอะถนน
แล้วก็
ไม่เทคอนกรีต
อ่า แล้วเกิดฝุ่นละอองขึ้นมาแล้วเราร้องทุกข์ไปที่ใครบ้างแล้วที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาลองทุกไปที่เทศบาล เขาบอกว่าไม่ใช่หน้าที่เขาเป็นหน้าที่ของทางด่วน
ใช่ใต้ทางด่วนไม่ใช่ของเทศบาลมันก็เป็นเรื่อง
อืม
ใช่ครับ
ของทางด่วนใช่
ครับแล้วลองทุกไปที่1111นะครับ
อื
สำนักนายกรัฐมนตรี
ม ครับ
แล้วก็เพื่อนร้องทุกข์ไปที่อะไรนะ ที่มันอยู่จังหวัดที่ผู้ว่ารับผิดชอบอะไร
คุณไม่ร้องไปที่พรรคประชาธิปัตย์บ้างล่ะที่คุณมีคนรู้จักอยู่ใช่ไหม
ศูนย์อะไร
<laughs> ที่เขาช่วยเออเหรอเขาไม่ยังไงอ่ะ
มีฮะมีเลย ผมยังไม่ร้องทุกข์ไปพรรคประชาธิปัตย์ครับ
เหรอ
ยังครับ
เออเอาเถอะ
ยังเลย
เออเขาอาจจะไม่เกี่ยวข้องเหมือนกันนะเพราะว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเนี่ยขึ้นอยู่กับกระทรวงคมนาคมอ่ะเนาะ
ค่ะ
โอ้ครับผมครับ
ภูมิใจไทยนะเดี๋ยวจะได้ประสานกับทางการทางพิเศษแห่งประเทศไทยผอกองประชาสัมพันธ์นะครับของการทาง
ค่ะ
ครับ
ท่านรัชนัยเปรมปราคินนะครับ
ครับผมครับ ครับ
ท่านรัชนัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับผม
ครับท่านครับรบกวนหน่อยครับเพราะว่าชาวบ้านทำหนังสือร้องทุกข์มาที่สถานีโทรทัศน์ NBT กรมประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับครับ
แจ้งถึงถนนใต้ทางด่วนนะครับ ในช่วงงามวงวาน
อ่าฮะ
อืม
ถึงวัดบัวขวัญนะเป็นของการทางพิเศษใช่ครับใช่ครับวัดลาดบัวขวัญ
อ่าฮะแยกวัดบัวขวัญ คืออย่างนี้ครับครับผมขออนุญาตเรียนท่านผู้ฟังแล้วก็
ครับผม ครับ
ท่านด้วยนะครับอาจารย์สมเชาด้วยนะครับคือ
ครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวทางด่วนตรงนี้เป็นใต้ทางด่วนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นพื้นที่ใต้เขตทางของทางการทางพิเศษของประเทศไทยนี่แหละแต่ก็
ผมครับ
ครับ
มันจะมีบางช่วงบางก็คือระยะทางเนี่ยอาจจะมีบางช่วงเป็นของเทศบาลนครนนทบุรี อยู่ในความรับผิดชอบเขาหรืออะไรเงี้ยคือเราส่งมอบพื้นที่ตอนนั้นนะเราเคยมีโครงการทำถนนใต้ทางเพื่อเป็นทาง
ครับ
อืม
ลัดออกสู่ถนนงามวงวานนะครับรวม
ครับ
ครับ
ถึงทำทางจักรยานเพื่อให้ประชาชนได้ออกกำลังอะไรเงี้ยนะครับ
ครับผม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับไอ้เรื่องฝุ่นเนี่ยฝุ่นใต้ทางเนี่ยก็มีร้องเรียนมาทางศูนย์บริการข้อมูลของผู้ใช้ทางพิเศษ1543อยู่แล้ว นะครับซึ่งไอ้ตัวนี้เราก็รับเรื่องเข้าระบบไว้แล้วครับคือตรงไหนอยู่
ครับ
ครับผม
ในอำนาจหน้าที่รับผิดชอบของเราเนี่ยเราไม่ดูดายแน่นอนถ้าไงเราจะดำเนินการปรับปรุงแก้ไขแต่ถ้าส่วนไหนที่อยู่นอกเหนือการควบคุมอาจจะเป็นเทศบาลนครนนท์อะไรเงี้ยเราก็จะประสานดำเนินการประสานงานให้ครับ
ครับผม
นะครับในเบื้องต้นขอเรียนชี้แจงอย่างนี้ก่อนครับ
ครับผมครับ ครับ
ก็ส่วนที่ท่านรับผิดชอบท่านดำเนินการส่วนที่นครนนท์ก็จะบอกนครนนท์ดำเนินการก็ท่านอาจจะต้องบอกนครนนท์หน่อยว่าท่านนายกสมนึกธนเดชากุลว่าท่านครับ
ขอบคุณครับ
เรา
ค่ะ
ครับ
ส่งมอบให้ท่านไปแล้วนะครับบริการอำนวย
อืม
อ๋อ
ความสะดวกให้กับพี่น้องชาวนนทบุรีในเขตเทศบาลของท่านแล้วนะครับท่านช่วยดูแลด้วยนะครับอย่างนี้นะ
ครับผมครับครับครับบูรณาการครับผม
ค่ะ
บูรณาการใช่ใช่เดี๋ยวก็
ค่ะ
ใช่ครับ
ผมดูเนี่ยที่คุณพี่ สมเชาส่งรูปมาโอ้มันฝุ่นจริงๆอะครับ
สมเชา
เหรอคะ
มันเป็นดินโอ้มันไม่มี
อ่าฮะ
อืม
ปูนอยู่แล้วครับ มันกลายเป็น
อืมครับครับครับ
โอ้โหเป็นผุนแป้งเลยนะฮะแสดงว่าฝุ่นและยิ่งอยู่ใต้ทางด่วนด้วยใช่ไหมครับใช่
อ่าฮะยิ่งถ้าไม่มีฝน
อืม
ครับ
ใช่ใช่ใช่มีผลเยอะใช่
ใช่
อืมก็ฝากท่านรัชนัยนะครับท่านครับทั้งนั้นหนึ่งก็คือ
ได้ ได้ครับ
ในส่วนของการทางทำอะไรได้บ้างก่อนเบื้องต้นครับท่านครับของท่าน
ก็เดี๋ยวถ้าการทางเนี่ยคือตรงนี้รับเรื่องเดี๋ยวผมขอเช็คกับ1543ที่รับเรื่องก่อนว่าได้ดำเนินการไปถึงขั้นตอนไหนแล้วมีการประสานงานกับผู้ที่เกี่ยวข้องรวมถึงนนทบุรียังไงบ้างนะครับซึ่งยังไงเนี่ยผมอาจจะขออนุญาตรายงานกับทางท่านอาจารย์สมเชาโดยตรงเลย
ครับ
ครับ
เผอิญผมได้เบอร์มาไม่ทราบเบอร์อาจารย์เนี่ยนะครับน่าจะอยู่ในมือละ
087
ใช่ 0498333นะครับอาจารย์ครับ
อ่า ครับ
ครับผมครับใช่เลยครับ
ถ้าไงผมขออนุญาตประสานความคืบหน้าให้ท่านและท่านได้สบายใจเพื่อดำเนินการ
อืม โอ
ขอบคุณขอบคุณ
แก้ไขให้กับพี่น้อง
้
ครับท่าน
ประชาชนครับครับผม
ขอบคุณท่านมากเลย
ได้ครับ
อาจารย์สมเชาเดี๋ยวนะผมขอบคุณอาจารย์ที่แจ้งเข้ามาตรงนี้ไว้วางใจให้เราได้ช่วยทำหน้าที่นะผมรับ
ครับผมครับ
ค่ะ
ครับ
เรื่องท่านผอ.กรุณาดำเนินการประสานนะครับผมขอบคุณอาจารย์ตรงนี้ก่อนเนี่ยผมขอคุยท่านผอ.ต่ออีกนิดหนึ่งนะ
ขอบพระคุณนะคะอาจารย์สม
ขอบคุณครับท่านถนอม
ขอบคุณ
เชา
ผม
ครับอาจารย์ครับ
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่าน ดีเลยเนี่ยได้เจอท่านรัชนัยนะครับท่านครับเรื่องของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยผมเห็นทาง
อืมท่านรัชนัยค่ะ อืม
ครับ
อยู่เส้นหนึ่งนะท่านครับ
ครับผม
ทางด่วนเลียบทางด่วนรามอินทราอนารงค์นะท่านนะ
อืม
อ่าฮะครับผม
ผมลอดทุกวันเลยครับคือไปลอดใต้สะพานยูเทิร์นกลับรถที่เราอยู่นั่นนะครับ
<laughs> ทางที่พี่หนอมขับมาอืม
ก็ไปเห็นว่า
อ่าฮะ
พื้นที่ใต้ทางด่วนเนี่ยนะมันยังมีที่ว่างอีกเยอะเลย
อ๋อ
อ่าฮะครับ
<laughs> มันทำอะไรได้บ้างอะครับท่านครับตรงนั้นมีสนามมวยของอาจารย์เสือหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
<laughs> ก็ตอนนี้ อ่าฮะฮะครับก็ตอนนี้เรามีแผนแล้วฮะโดยทางผู้บริหารระดับสูงนะครับท่านว่าเรามีแผนแล้วว่าจะทำตรงไหนที่จะเป็นประโยชน์บ้างตรงไหนเราจัดสรรคือพื้นที่ใต้ทางเราเยอะครับผม
อืม ครับใช่ครับ
พี่ถนอมคืออย่างนี้ก็ส่วนไหนที่มอบเป็นสาธารณประโยชน์ได้คือจะดูเป็นทำเลไปครับถ้าตรงไหนเป็นทำเลที่พอจะทำสวนสาธารณะได้
ครับ
ก็ลานกีฬาหรืออะไรเงี้ยก็อย่างที่ผ่านๆมาก็มีมอบให้กทมไปหลายหลายหลายพื้นที่นะครับที่ทำเป็นสวนสาธารณะด้วยเป็นลานกีฬาเป็นทางลัดเป็นทางจักรยานอย่างลานถนนรามอินทราเลียบด่วนอย่างที่พี่บอกนี่แหละก็จะเป็นทาง
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
จักรยานซะเยอะนะครับแล้วก็ส่วนเป็นจุดใหญ่ๆนี่หน่อยอาจจะทำเป็นเพิ่มเติมเป็นจุดพักรถหรืออะไรทางแถวจตุโชติหรืออะไรเงี้ยนะครับที่สุดปลายทางสายทางนู้น
ครับ อืม
อาจจะเป็นจุดพักรถมีสถานีบริการน้ำมันคืออำนวยความสะดวกนะครับประมาณนั้นก็หลายๆที่แต่บางที่อาจจะไปพัฒนาเชิงพาณิชย์ก็ต้องดูแล้วแต่บางที่ครับผมจะมีแผนจะทำอยู่ครับครับผม
อืม ดีครับดีครับท่านครับเพราะเราเห็นแล้วว่าเอ๊ะมันน่าจะใช้ประโยชน์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อสังคมหรือว่า
มีพื้นที่ว่างค่ะ
ครับ
เพื่อการพาณิชย์ที่การทางจะดูแลอะไร
อืม
ใช่ครับ
เงี้ยครับดีครับท่านครับก็ถือว่ามีนโยบายอยู่นะท่านนะ
ครับครับพี่ถนอม มี
อ่า
ค่ะ
ครับมีครับสบายใจได้ครับ
ขอบพระคุณมากท่านมีอะไรที่จะให้รายการเป็นสื่อกลางนะครับยินดีนะครับท่านครับ
ครับกราบขอบพระคุณทางรายการด้วยครับผมถ้ายังไงเช่นกันครับถ้ามีอะไรให้การทางพิเศษดูแลหรือผู้ใช้บริการที่ร้องเรียนผ่านมา
ครับ ครับ
ได้มีความไม่สบายใจไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยินดีเลยครับขอบคุณพี่ถนอมและก็ทางรายการด้วยครับผม
ครับ ครับ ครับเดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้ากันอีกทีเดี๋ยวท่านติดตามแล้วก็เดี๋ยวความคืบหน้านะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ได้ครับ ได้ครับขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ